สวัสดีค่ะ นาวาโทหญิงดาริกาค่ะ มาศึกษาเรื่องสมบัติของเลขยกกำลังในโจทย์ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์ข้อที่ 3 บอกว่าให้หาค่าของ 2a คูณด้วย b ยกกำลังลบ1แล้วคูณด้วย ab ยกกำลัง2แล้วทั้งหมดยกกำลังลบ2นะคะ จากตรงนี้เราก็จัดการในวงเล็บก่อนนะคะ ตัวนี้เรามีสมบัติว่าถ้าฐานเหมือนกันคูณกันอยู่นะคะ a ยกกำเช่น a ยกกำลัง m คูณด้วย a ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง mn m บวก n นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขยกกำลังมาบวกกันได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ฐานเหมือนกันก็คือฐาน a ทำนองเดียวกันในโจทย์ข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีฐานเหมือนกันคือฐาน a กับฐาน a นะคะ ก็นำเลขยกกำลังมาบวกกันได้เลย และมีฐานเดียวกันคือ b คูณกันอยู่ก็นำเลขยกกำลังมาบวกกันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 เท่าของ a ยกกำลัง ตัวนี้เป็นกำลัง 1 ใช่ป่ะคะ a ยกกำลัง 1 และอันนี้ก็เป็น a ยกกำลัง 1 เพราะนั้นถ้า a กำลัง 1 คูณ a กำลัง 1 ก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง 1 บวก 1 นะคะ และคูณด้วย b ยกกำลัง ตัวนี้เป็น b ยกกำลังลบ 1 คูณด้วย b ยกกำลัง 2 จึงมีค่าเท่ากับ b ยกกำลังลบ 1 บวกด้วย 2 นะคะ แล้วทั้งหมดยกกำลังลบ 2 จากตรงนี้ก็จะได้ค่าเท่ากับ 2 เท่าของ 2 คูณด้วย a กำลัง 2 คูณด้วย b ยกกำลังลบ 1 บวก 2 ได้ b กำลัง 1 นะคะ แล้วทั้งหมดยกกำลังลบ 2 ตัว b กำลัง 1 เนี่ยเราไม่เขียนเลขยกกำลังก็ได้นะ จากนั้นเราก็มีสมบัติในการกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปในผลคูณ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กระจายได้เป็น 2 ยกกำลังลบ 2 คูณด้วย a ยกกำลัง 2 แล้วทั้งหมดยกกำลังลบ 2 คูณด้วย b ยกกำลัง 1 แล้วยกกำลังลบ 2 อีกทีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลังลบ 2 ก็เอามาอยู่ข้างล่างซะนะคะ ก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 2 a ยกกำลัง 2 คูณด้วยลบ 2 และเช่นกันเรามีสมบัติของเลขยกกำลังว่า A ยกกำลัง m แล้วทั้งหมดยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับเลขชี้กำลังคือ m กับ n นะคะ ก็นำเลขชี้กำลังมาคูณกันซะ ได้เป็น a ยกกำลัง m คูณด้วย n นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ a ยกกำลัง2แล้วยกกำลังลบ2ก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง2คูณด้วยลบ2นะคะ และเป็น b ยกกำลังลบ2ได้เป็น a ยกกำลังลบ4คูณ b กำลังลบ2หารด้วย2กำลัง2ได้4ตัวนี้เลขชี้กำลังเป็นลบ เราก็เปลี่ยนให้เป็นบวกซะนะคะ โดยมีสมบัติว่า a ยกกำลังลบ m ก็เหมือนจากในขั้นตอนนี้นะคะ ย้ายจาก2กำลังลบ2มาเป็น2กำลัง2อยู่ข้างล่างนะคะ ก็คืออธิบายเพิ่มเติมว่า a ยกกำลังลบ m ก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน a ยกกำลัง m นะคะ หรือในทางตรงข้ามเศษ1ส่วน a ยกกำลังลบ m ก็มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับเศษ1ส่วนด้วย4 a กำลัง4นะคะ a กำลังลบ4ก็ลงมาข้างล่างเป็น a กำลัง4 b กำลังลบ2ลงข้างล่างก็กลายเป็น b กำลัง2นะคะ